ไลออนชูศักดิ์ ผลกาญจนะ ผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310-เอ 2 ปีบริหาร 2556 ถึง 2557 สังกัดสโมสรไลออนเมืองพระบางนครสวรรค์ เกิดวันที่ 13 มิถุนายน 2501 จังหวัดนครสวรรค์ สำเร็จการศึกษาระดับวิชาชีพชั้นสูง สาขาเทคนิคอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ จบปริญญาตรี สาขาครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูนครสวรรค์ และปัจจุบันกำลังทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นกรุงเทพ สมรสกับเลดี้ไลออนอุบลพึ่งสรด มีบุตรสาวด้วยกันทั้งหมด 3 คน บุตรสาวสมรสแล้ว 1 คน มีหลานชาย 1 คน ประวัติด้านธุรกิจ เจ้าของร้านชโลบลการไฟฟ้า และชโลบลซัพพลาย ประวัติด้านสังคม เป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อมังกรทอง ตลาดสะพานดำ จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติทางด้านสโมสรไลออน ได้รับเชิญเป็นสมาชิกสโมสรไลออน เมืองพระบางนครสวรรค์ เมื่อปีบริหาร 2547 ถึง 2548 ต่อมาในปีบริหาร 2548 ถึง 2549 ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการสโมสร ปีบริหาร 2549 ถึง 2550 ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกสโมสร ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจช่วยเหลือสังคมตลอดมา จนเป็นที่ยอมรับของมวลสมาชิกในสโมสร จึงได้รับการไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิก ให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออน เมืองพระบางนครสวรรค์ ในปีบริหาร 2550 ถึง 2551 ด้วยจิตอาสาที่ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอด จึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานเขต 9 ในปีบริหาร 2551 ถึง 2552 ต่อเนื่องด้วยปีบริหาร 2552 ถึง 2553 ได้ดำรงตำแหน่งประธานภูมิภาคที่ 4 จนกระทั่งปีบริหาร 2553 ถึง 2554 ก็ได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการภาค 310-A2 ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่สะสมคุณงามความดี จนเป็นที่ประจักษ์ ปีบริหาร 2554 ถึง 2555 จึงได้อาสาลงรับการเลือกตั้ง และได้รับความไว้วางใจ ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นรองผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310A2 คนที่ 1 และปีบริหาร 2556 ถึง 2557 ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310A2 พร้อมได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกสภาผู้ว่าการภาครวม 310 ประเทศไทย ในปีบริหารนี้ได้มีสโมสรไลออน 40 สโมสร สโมสรก่อตั้งใหม่ 1 สโมสรคือ สโมสรไลออนปทุมธานี ด้วยความเสียสละทำงานช่วยเหลือสังคมมิได้หยุดหย่อน จึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติอย่างมากมายหลายรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลสมาชิกเข้าประชุม 100% เต็ม เมื่อปีบริหาร 2549 ถึง 2550 จากสโมสรไลออนเมืองพระบางนครสวรรค์ รางวัลนายกสโมสร 100% จากสโมสรไลออนสากล 2550 ถึง 2551 รางวัลไลออนสปิริต 2 ปีซ้อน จากผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 ในปีบริหาร 2550 ถึง 2552 และปีบริหาร 2556 ถึง 2557 ได้รับรางวัล เมลวินโจนส์ เฟลโล เป็นต้น
ในปีพุทธศักราช 2554 ได้รับความไว้วางใจจากมวลสมาชิก รับเลือกตั้งเป็นรองผู้ว่าการภาคท่านที่สอง แต่ปรากฏว่าในขณะนั้น ตัวกับผมเองนั้นกำลังจะสร้างบ้านกำลังจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท รวมไปถึงธุรกิจทำให้ต้องแบ่งเวลา ดูแลบ้าน ดูแลครอบครัว และต้องศึกษาเล่าเรียนด้วย แต่ก็ไม่เคยย่อท้อ มุ่งมานะ จนที่สุดในปีพุทธศักราช 2556 ถึง 2557 ผมได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310A2 แต่ด้วยความ รักความสามัคคีของมวลสมาชิกในภาค 310A2 ทุกคนช่วยเหลือผม ทุกคนช่วยกันบริหารโดยเฉพาะ ประธานเขต 11 เขต ทุกคน ได้รับรางวัลดีเด่น จากไลออนสากล เป็นรางวัลเกียรติยศ ซึ่ง มีความภาคภูมิใจมากเนื่องจาก เป็นภาคเดียว ของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ นั่นแหละคือความภาคภูมิใจ
จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทรับใช้สังคมไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดุจดั่งครอบครัวของตนเอง เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จนเป็นที่มาของ Lion We Serve ในปัจจุบัน สโมสรไลออนส์สากลภาค 310A2 ได้จัดพิธีสดุดีผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310A2 เพิ่งผ่านพ้น ไลออนชูศักดิ์ผลกาญจนะ เพื่อยกย่องและประกาศเกียรติคุณ ที่ได้สละแรงกาย แรงใจ และความสุขส่วนตัว บริหารพัฒนาองค์กรไลออนให้มีความเจริญก้าวหน้า เพื่อดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ยังประโยชน์ให้แก่สังคมและผู้ด้อยโอกาสต่อไป